โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะไฟกำลังลุกไหม้รถกระบะโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะบนถนนระหว่างบ้านสามพร้าวบ้านนาอุดมข้างสนามกีฬาจังหวัดอุดรธานี ซึ่งชาวบ้านค่ะบอกว่ามีคนติดอยู่ในรถจากนั้นรถดับเพลิงจากอบต.สามพร้าวและมูลนิธิส่งเสริมธรรมก็ได้เข้าฉีดน้ำดับไฟใช้เวลากว่าสิบนาทีค่ะจึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะเป็นรถกระบะมิตซูบิชิสีเทาทะเบียนบใบไม้วแหวนสองสามหกแปดอุดรธานี ภายในห้องโดยสารค่ะพบศพของผู้ชายหนึ่งคนอยู่บนเบาะนั่งฝั่งคนขับ ไฟไหม้เกรียมทั้งร่างไม่พบหลักฐานระบุตัวตนนอกจากนี้แล้วนะคะฝั่งผู้โดยสารยังพบเลื่อยยนต์หนึ่งเครื่องถูกไฟไหม้พังเสียหายและหลังรถกระบะค่ะพบเครื่องตัดหญ้าหนึ่งเครื่องถูกไฟไหม้เล็กน้อยส่วนห้องเครื่องหน้ารถค่ะถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด นายขันชัยอายุห้าสิบแปดปีค่ะบอกว่าได้ขับรถตามหลังผู้ตายเพื่อจะไปทุ่งนาค่ะจนมาถึงที่เกิดเหตุก็ได้ยินเสียงระเบิดจึงจอดรถเพื่อจะเข้าไปช่วยนะคะทางฝั่งของผู้ตายเองก็พยายามที่จะออกจากรถค่ะโดยใช้เท้าถีบประตูซึ่งตนก็พยายามที่จะช่วยดึงประตูให้เปิดออกนะคะแต่ว่าไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยถอยห่างออกมาเพราะกลัวรถระเบิดซึ่งก็มีนักศึกษาที่ขับผ่านไปมานะคะเข้ามาช่วยอีกแรงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะถูกผู้ตายถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต เรื่องนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจสอบค่ะพบว่าผู้ครอบครองรถคือนายเกรียงศักดิ์พุ่มบุญชาวบ้านดอนกรอยอำเภอพิบูลรักษ์แต่ว่าคนเสียชีวิตนะคะทราบชื่อต่อมาค่ะคือนายเซ่อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวสปป.ลาวซึ่งเป็นคนซื้อรถต่อจากนายเกรียงศักดิ์อีกทีนึงค่ะซึ่งนายเซ่นะคะมีอาชีพตัดไม้ล้อมและตัดหญ้าไปขายเพื่อหาเงินดูแลภรรยาที่ป่วยทางตำรวจจะได้ประสานญาติให้มารับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะได้ตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะทางทีมข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
แถวนี้วะเจ๊
ตัดหญ้าให้วัวให้ควาย
โอ้
แกก็
เป็นแต่อีตนแกแท้เหรอ
คะ
เป็นแต่อีตนแกแท้
ใช่ ใช่ใช่
บ่รู้จัก
เอาเอาแมสออกเอาแมสออกอ่ะเราไปไหนมา
เอามาตั้งแต่เสื้อนไว้แค่สุ่มน้ำ
เออแล้วผ่านมาตรงนี้เหรอ
บ่ผ่านละไก่วันนี้
เออเราเจออะไร
ก็เจอรถคันนี้ระเบิดนะ
ระเบิดเห็นกระตาเลยเหรอ
เขาก็เห็นค่อยว่าระเบิดเนาะ
ไม่ใช่มันระเบิดตรงห้องเครื่องหรือระเบิดตรงไหน
แม่ระเบิดตัวออกจากกระจกมันใช่นะประตูข้างนะ
มันระเบิดมาจากในห้องผู้โดยสารเหรอ
แม่น
เฮาคือมันระเบิดแบบนั้นพี่
บ่รู้คือกันนะถามเขาเจ้าเห็นนะสั่ง
โอ้ ก็
วันนี้สาเหตุมันเนี่ยเขา มันกกบกกันบ่มันออกข้างตึมเลยเนี่ย
อ่า
ตึมแล้วมันก็มาแกมาจอดได้ที่นี้
เออ
จอดได้นี่ปุ๊บ
โอ้
แกก็เปิดประตูออกหมอนี่ขาเข็มขัดผมก็ไปดึงออก หมอนี่กระแสไฟกระแทกอีกผมเลยถอดออกมา
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนเอ่อคนขับนี่พยายามตะเกียกตะกายออกเหรอ
เนี่ย แกจะออกจะแล้วแกออกมาได้
อ๋อแต่แกออกไม่ได้
ขาเข็มขัดไง
อ๋อมันติดเข็มขัดอยู่
เนี่ย
แล้วพี่ได้ช่วยแกไหม
บ่ได้ซอย ตอนแรกน่ะสิซอยแหละไปเปิดประตูซอยแก้แก้เพื่อว่าแล้วนะมันขาเข็มขัดแกเลยหมูลงเลยนะเลยออกผมเลยออกมาเลยเด้
อ๋อ แล้วตอนนั้นไฟลุกหรือยัง
ลูกแล้วลูกต้นใจขาดนั่น
เออ โอ้ เป็นมันน่ากลัวไหมพี่ตอนนั้น
โอ้บ่วัฒนากลัว